วันครบรอบพี่ปีนี้ใช่ไหมคะจริงๆทำเหมือนเดิมทุกปีเลยปกติอะโมจะ ไปทำทานแล้วก็ไปที่โบสถ์ โมก็จะให้คุณพ่อแล้วก็พี่ๆน้องๆที่เป็นแบบว่าเป็น โปรเตสแตนต์ตรงนั้นนะคะไปร้องเพลงสวดให้พี่อยู่ตรงที่เก็บกระดูกพี่ก็คือทำให้ตรงนั้นเลยทำพิธีตรงนั้น
ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำเป็นต่อเนื่องทุกปีเป็นประจำใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ4 ปี ที่ผ่าน มัน ทุกปีที่ผ่านมาโมพูดตรงๆโมก็ไม่เคยกลับไปที่ท่าน้ำเพราะโมรู้สึกว่าโมมาที่โบสถ์แล้วโมมานั่งคุยกับพี่กระดูกพี่อยู่ตรงนั้นมันสบายใจกว่า อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันสงบ กว่าที่จะแบบ ไปยืนที่ท่าน้ำมองดูน้ำกลับไปย้อนกลับไปปีแรกมันหดหู่อ่ะก็ไม่ค่อยอยากกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างปีนี้ค่ะเรามีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบมันจะพิเศษกว่าทุกปีไหม ในการทำให้แตงโม
โมก็จะบอกพี่เสมอว่าอะไรที่โมเคยพูดไว้โมจะทำเสมอต้นเสมอปลายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเหมือนที่โมเคยทำ ดูแลทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็ support ในสิ่งอะไรที่เขาทำไม่ได้คือ เคยคุยอะไรกันไว้ก็จะทำให้เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะมันอาจจะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ที่แบบอุ๊ยปีนี้ต้องว้าวกว่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยโมแค่ทำไปตลอด จนเราไม่อยู่ <laughs> เอางี้ดีกว่าใช่
อย่างสภาพจิตใจพี่เบิร์ดตอนนี้เขาแข็งแรงแบบ100%เลย
แต่
เอาจริงโมพูดจากใจนะโมก็ไม่ได้ติดต่อคือทุกวันนี้ต่างคนต่างทำงานเหมือน ฮิปโปก็ ทำงานแต่คุยกันพุดเดิ้ลเอาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราแค่มีความรู้สึกว่า ก็เป็นห่วงไม่ใช่ไม่เป็นห่วงแต่ว่าโตๆกันแล้วอ่ะโมว่าทุกคนดูแลตัวเองได้แล้วก็ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตของตัวเองได้
คนก็สงสัยว่าเรามีปัญหากันไหมอะไร
ไม่มีค่ะไม่เคยมีปัญหากันเลยไลน์กลุ่มอะไรทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
แต่คนมันไปโยงเรื่องโพสต์ของเบิร์ดก่อนหน้านี้แหละมันก็เลยมันกลายเป็นว่าคนเข้าใจว่าเอ๊ะว่าโมหรือเปล่าอะไร
ใช่ค่ะ
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
อย่างเงี้ย
ไม่ค่ะคือโพสต์อะไรอ่ะ
สักพักแล้วแหละ
อ๋อเหรอ
นานแล้วเออ คนก็เลยโยงว่าเป็นโมอะไรอย่างเงี้ย
คือ มันยังไงก็ไม่ใช่หนูเพราะหนูไม่เคยมีปัญหากับพี่เขาแล้วก็ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับหนูแล้วก็พี่เขามันแบบ มันเป็นไปไม่ได้อะเอาความจริงชีวิตจริงคือมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะแบบเป็นในทางทิศทางไหนที่ทุกคนจะแบบไปเองอะคือมันไม่ใช่เขามีชีวิตส่วนตัวเขาเขาดำเนินชีวิตของเขาได้
โม
หนูว่านะ
เรายังมีโอกาสเจอเบิร์ดบ่อยไหมหรือว่าคุย ยังไงบ้างอะไรเงี้ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
หนูว่านะ หนูก็จะบอกเสมอว่า ถ้าอุบิเหตุอะไรให้ยกมือ บอกมาเดี๋ยวไป
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนที่หนูเคยบอกพี่โมเหมือนกันมีความสุขมีความสุขไปเลยไม่ต้องนึกถึงโมถ้าเมื่อไหร่มีใครทำไม่ดีใครทำร้ายฟ้องได้เลยฟ้องได้เลยเดี๋ยวเป็นด่านหน้าให้
นึกถึงเราได้ อ่า
ฉันโอเคเพราะว่า
อ่า
โมก็บอกว่าโมโอเคพี่เป็นนางเอกพี่อยู่เฉยๆนี่เองเพราะยังไงก็เป็นตัวร้ายอยู่แล้ว
เออ เออ
<laughs> โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เพราะหลายคนอาจจะห่วงสภาพจิตใจพี่เบิร์ดเพราะช่วงหลังเขาสูญเสียมาติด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 กันล่าสุดก็คุณปู่
เบิร์ด เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่ง สูญเสียติดกันเลย คุณปู่
คือ วิธีการเยียวยาของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันน่ะ เราก็มีวิธีการเยียวยาของเราไม่ใช่ว่าเราไม่เสียใจแต่คือมันผ่านมาแล้วทุกคนก็ต้องเดินก้าวต่อไปคิดถึงได้ทำอะไรเพื่อเขาได้แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องจมอยู่ตรงนั้นจนแบบขึ้นมาไม่ได้อะมันแบบ ทุกคนก็ต้องก้าวไปข้างหน้าพี่มันจะย่ำอยู่กับที่ตลอดเวลาก็
ไม่ได้
อย่างอีกสาเหตุหนึ่งที่คนมองว่าพี่หรือพี่โมจะมีปัญหากับพี่เบิร์ดเพราะว่าพี่เบิร์ดมีข่าวเปิดตัวผู้หญิงใหม่
แล้ว
move on ได้ไวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วโมจะไปมีปัญหากับเขาเรื่องอะไรถ้าเขาจะเปิดตัวคนใหม่หรือว่าอะไรยังไงเพราะว่า เขาก็คือพี่ชายโมหนึ่งคน หากว่าเขามีความสุขโมสิต้อง happy เพราะว่าเขาจะได้มีความสุขก้าวไปข้างหน้าได้สักที ถูกไหมคะ
แต่พี่โมเห็นข่าวนี้ใช่ไหม
จริง
เห็นที่เขาโพสต์ค่ะถ้าเป็นเรื่องนี้เห็น
จริงๆเรื่องนี้เรามองไหมว่าจริงๆระยะเวลามันก็หลายปีแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า
นานแล้ว
คือด้วยความที่ความคิดคนหลากหลายอะนะคะมีคนเห็นด้วยสนับสนุนหรือมีคนอาจจะยังแบบรู้สึกว่า
โมแค่รู้สึกว่า
ทำไมอะไรแบบเนี้ย
เขาก็คงรักของเขามาก
อืม
เขาอาจจะมีฟีลที่แบบว่าเหงาอยากมีคนคุยด้วยแต่ถึงเวลาก็ไม่เห็นว่าเขา ถูกไหมล่ะมันหนูไม่เห็นน่ะหนูไม่เห็นว่าเขาจะแบบมีใครหรืออะไรไง มีหรือไม่มีไม่รู้แต่หนูว่าหนูไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตลอดเวลาที่ ตอนที่พี่โมยังอยู่และที่พี่เบิร์ดดูแลคือมันดีมากๆดีมากๆเลยที่แบบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปดูแลผู้หญิงคนหนึ่งได้ขนาดนี้มันดีมากแล้วค่ะ
อืม
อืมแสดงว่าเราเองก็แบบเข้าใจในทุกอย่างถ้าเกิดสมมติว่าเบิร์ตจะตัดสินใจในเรื่องความรักยังไงหลังจากนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าชีวิตก่อนหน้านั้นโมไม่เคยเห็นโมเคยเห็นแต่ตอนที่เขาอยู่กับพี่แล้วเขาเป็นคนดีแบบ
อ่
อ่า
เป็นคนดีจัดเลยอะหลังจากนี้ก็คือชีวิตส่วนตัวเขา
า
ก็แล้วแต่เขาเนาะ
โมก็เชื่อว่าเขาก็ยังเป็นคนดีอยู่
อ่า
ใช่
พี่โมอัปเดตสุขภาพพี่แอนนา ได้
ได้ก็คุยตลอดคือ โมอ่ะก็อยากไปเยี่ยมไม่ใช่ไม่ไปแต่ว่าเหมือนตอนนั้นพุดเดิ้ลเข้าไปแล้วบอกว่าเออก็มีเคยคุยกันเขาก็บอกว่าเออโมไม่ต้องไปหรอกเธอเป็นดารามันดูไม่ดีเธอไม่ต้องอะไรหรอกโมก็จะใช้วิธีแบบถ้าโมรู้ว่าพุดเดิ้ลไป โมจะอ่ะฝากเงินไปให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่มีข่าวหรือเวลามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบคอยถามว่า พุดเดิ้ล ยังไงทำไมอ๋อเธอมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องยาเขาแบบต้องกินยาต้องอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นก็เลยแบบ
ก็คือได้ข่าวมาเรื่อยๆอยู่ใช่ไหม
เข้าโรงพยาบาลบ่อย โมเป็นคนถามเรื่อยๆถ้าเป็นเรื่องแอนนาโมเป็นคนถามเรื่อยๆอยู่แล้วว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเรารู้ว่าพุดเดิ้ลไปตลอด
เพราะก่อนหน้านี้
ใช่
มีข่าวว่าแบบเออป่วยอาการไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะอันถูกค่ะ
หลายๆคนก็แบบตกใจเหมือนกัน
เราก็ตกใจแต่ว่าเรารู้สึกว่า แอนนาอยู่ได้อยู่รอดได้ อยู่รอดได้
อย่างเมื่อก่อนเขาแบบคิดสั้นคิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็มีตอนอยู่ข้างนอกก็มีค่ะ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
หนูว่า อยู่ที่กระบวนการความคิดเขาอันเนี้ยโมเข้าใจนะอยู่ข้างในมันเครียดอยู่ข้างในมันอาจจะแบบ อะไรยังไงแต่คือมันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าเพื่อนเราป่วยอ่ะให้ทำไงอ่ะเพื่อนเราป่วยในเมื่อเขาได้รับการรักษาได้ไม่ดีเท่าข้างนอกเนาะเราไม่ได้บอกว่าข้างในไม่ดีนะแต่เพียงแค่ว่าการให้ยาหรือการอะไรมันก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นน่ะก็เข้าใจในจุดนี้
เพราะว่าปกติเขาต้องมียาที่เขาต้องทานประจำ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะพออยู่ข้างในแล้วมันไม่ได้รับใช่ไหม
อ่ะ สมมุติเงี้ยมันอาจจะเป็นยาโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ย
อ่า
ข้างในอาจจะนำโดสได้มาแค่นี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที
ไม่เต็ม่
เขารักษาอยู่แล้วมันอยู่ที่สภาพจิตใจของแอนนาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราพอจะทราบไหมคะว่าแบบ มันอีกกี่ปีหรือว่าแบบเรื่องคดีเขามันยังไงต่อหลังจากนี้
ก็เคยแอบถามค่ะเคยแอบถามแต่โมอ่ะก็ยังไม่กล้าการันตีว่าจริงหรือเปล่าก็เลยขออนุญาตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอย่างถ้าเกิดให้พูดถึงตอนนี้ถ้าเกิด วันหนึ่งเนาะถ้าเกิด ภาพข่าวนี้ได้ไปถึงข้างในอย่างเงี้ยโมก็อยากบอกแอนนาว่านี่เป็นห่วงตลอดแล้วก็คอยถามคอยอะไรตลอดยังไง แอนนาก็คือเพื่อนโมอยู่ดีโมอาจจะไม่ได้ออกมา take action อะไรเรื่องแอนนามากมายแต่ว่าโมถามตลอดจริงๆแล้วโมก็ไม่เคยไม่อยากไปแต่เข้าใจความคิดเพื่อนว่ามันเพราะอะไร ก็ support ออกมาก็ support โมไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะมองโมว่าไงเขาก็คือเพื่อนโมอยู่ดี
อ่า
เหมือนแบบอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือตลอด
ช่วยตลอดคือถ้าออกมาโมก็ช่วยอะยังไงก็เพื่อนโมอะ
อืม
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดีๆของเราเห็นว่าเป็นผู้กำกับผู้จัด
ค่ะ
เออ
ซีรีส์
เป็นผู้จัดหญิงเป็นผู้กำกับค่ะก็ทำบริษัทเปิดบริษัท Love Moment Entertainment ด้วยกันรับผลิตซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือมีซีรีส์ตะวันลับฟ้ายูริค่ะ on GMM 25 วันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ฝากดูผลงานด้วย
อ่า อุ๊ยจะได้ดูแล้ว
เพิ่งเปิดตัว
ใช่วันนี้เพิ่งจะบวงสรวงไปค่ะแล้วก็วิ่งมาที่นี่ก็ ฝากดูผลงานของบ้านโมกับหญิงด้วยว่าจะถูกใจคนหลายๆคนไหมก็อยากให้ชอบกันแต่รับรองว่าสนุกมากๆเพราะว่ามันก็เป็น taste ของเราสองคนที่
อ่า
มันเป็น taste กับเป็น moment โมกับหญิงที่เรายอมรับว่าเราก็ใส่ทุกอย่างใส่ทุกอย่าง
moment ชีวิตจริงลงไป อ่า
ที่มันเป็นเราเข้าไปแล้ว โมกับหญิงก็ปีที่แล้วก็คุยแต่เรื่องตะวันลับฟ้าเรายอมรับว่าเราคุยกันมาตลอดว่า
อืม
moment นี้ยังไงเป็นยังไงเพราะว่าส่วนตัวคือเรารับผลิตหญิงเขียนบทด้วยกำกับด้วยเขาก็จะมีภาพในหัวของเขาว่า moment นี้ควรจะเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมพี่โมถึงตัดสินใจทำโปรเจกต์ในช่วงนี้ในเมื่อแบบวงการบันเทิงมันเริ่มแบบหย่อนวิกฤตลงอะไรอย่างเงี้ย
มี
เราก็สวนเลย <laughs> เราก็สวนเลยใช่ค่ะก็
เออ
โมมีหวังคือ ไม่รู้นะโมดูอะโมดูแบบเราตัดต่อด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ ขอให้คนชอบเหมือนที่เราชอบเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ทำไมเราถึงเลือกเรื่องนี้มาทำว่ามันโดนยังไงมันโดนยัง
มันน่าสนใจยังไงเออ
คือจริงๆจริงๆตอนที่ได้รับทำเนี่ยก็ต้องขอบคุณค่าย
ไงบ้าง
Star Hunter ด้วย
อ่า
ค่ายของพี่โอนะคะที่มั่นใจในฝีมือของโมกับหญิงเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นผู้จัดหน้าใหม่ แต่ก็ ทางค่าย Star Hunt ก็ไว้วางใจที่จะแบบว่าให้เรามาแบบว่า
ทำ
ผลิตซีรีส์ให้ค่าย Star Hunter
อ่า
เราก็ทำกันสุดฝีมือจริงๆค่ะ
อ่า
ก็ใส่ทุกอย่างอะเต็ม max เหมือนกัน
อ่า
มีหยิบเรื่องราวความรักของตัวเองไปใส่ในเรื่องบ้างไหม มุมไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขาเขียนบทเองเขาก็โมรู้แหละว่าเขาอาจจะมีแบบใส่ๆลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ก็มีใส่ๆมีใส่แหละบางทีอะเรานั่งอ่านเรานั่งตรวจเทปอะเรายังหันไปมองเขาเลยว่า
เอ้ยนี่เรื่องเราหรือเปล่า
คุ้นมากเลย <laughs> เอายังไง
มันเป็นช็อตยังไงคะเป็น
คือ
love line หรือว่าตีกัน
เลยนะ
<laughs> ที่หยิบไปใส่
สวีทโรแมนติกเลย
เป็น
เออ
หรือว่าแบบหยุมหัว
moment
เอาเป็น
อ๋อมัน
เป็น moment บางทีเขาก็หันมาว่า
moment
เรื่องเนี้ยเขียน moment ของเราหมดแล้วนะ
โอเค
ไม่มีใหม่แล้วเพราะว่าตอนทำงานก็คือตีกัน
อ๋อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยรบกวนสร้าง moment ใหม่ให้หน่อย <laughs> เราก็บอก
เราคาดหวังยังไงบ้าง
อะไรอย่างงี้ อะไรนะคะ
คาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงบ้างพอเป็นเรื่องแรกที่ทำ
คาดหวังเพราะว่าโมยอมรับโมเต็มที่จริงๆโมยังพูดกับทุกคนอยู่เลยว่า เป็นดาราสบายกว่าเยอะ
อ่ะ
เออ
อยู่หน้ากล้องสบายกว่าเยอะไม่ต้องคิดอะไรเลย
พอเป็นผู้จัดปุ๊บ
โมวิ่งทั่วกองเลยอะแบบบางทีแบบวิ่งขึ้นลงแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะน้ำไม่ได้อาบต้องมาดูแบบด้วยความที่เป็นเด็กผู้หญิงเนอะยูริเนอะ ความสวยมันต้องมาที่หนึ่ง
อ่า
เราก็ต้องแบบ ลงอันนี้นะบางทีต้องไปลงรองพื้นให้น้องเองอะ
อ่า
คือไม่งั้นแบบความมั่นใจมันไม่มาหรือแบบอะไรแบบนี้หรือเวลาที่มีซีนที่เป็น love scene หรือ moment อะไรอย่างเงี้ย โมเป็นคนอยู่หน้าเซตเอง แล้วบอกพี่อยู่นี่นะไม่ต้องอายเอาเลย
อ่า
เราก็จะให้กล้องอะช่วยหลบเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ต้องการให้มันร้อนแรงขนาดนั้นเราอยากได้ภาพสวย คนสามารถเอาไปจินตนาการต่อได้ว่า
อ่า
อุ๊ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วซีนี้ก็ไม่ได้หยิบจากเรื่องจริงใช่ไหมหรือว่าหยิบจากเรื่องจริงนั่นแหละ
ใช่ หยิบหรือเปล่าอ่ะไม่ อันนี้เราก็ <laughs> อิงในซีรีส์
อ๋อ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาเขียนบทเก่งค่ะ
อ่า
ไม่ได้นางเป็นคนทำงานเก่งจริงไม่ได้อวยอะไรอย่างงี้ค่ะมาทำงานเก่งเราอยู่เฉยๆได้เลยไม่ต้องทำอะไรให้เขาทำงานไป
อ่า อ่า โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ